สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวบ้านพร้อมส่งมอบบ้านกันนะคะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลหนองจะบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เป็นเสาสำเร็จยกพื้นสูง หกสิบ เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมดภายในบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องน้ำนั่นเองนะคะ และยังมีพื้นที่จอดรถที่อยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่าก่อนที่จะไปชมที่จอดรถเดี๋ยวเราไปชม ด้านหน้าบ้านของเราก่อนเลย
งบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวบ้านหลังนี้นะคะ งบก่อสร้างนะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
ว้าว เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในกันนะคะ
ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ระเบียงหน้าบ้านจะมีอะไรบ้างก็จะมี ที่วางตุ๊กตานะคะ อยู่บริเวณทางขึ้นหน้าบ้านนั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมดสองฝั่งเลยนะคะ จะมีบันไดทางขึ้นทั้งหมดสามขั้นนะคะ โดยกระเบื้องนะคะ จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนั่นเองค่ะ
หินอ่อนแบบเงานะคะ
ใช่ค่ะ
ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซน
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
และรอบเสาของเรานะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยหินกาบที่ยังมีไฟกิ่งตกแต่งด้วยนะคะ และในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะมีทั้งหมดสองฝั่งนั่นเองค่ะ จะอยู่ในฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นแบบนั่งพักชิลๆนะคะ และขนาดของระเบียงหน้าบ้านของเราค่ะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คูณสอง เมตรนั่นเองค่ะ
ฝั่งนี้จะไม่มีที่พิงหลังใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ
มา
จะมีที่พิงหลังให้ด้วยนะคะ จะทาเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะ ในส่วนของบริเวณของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ยังตกแต่งด้วยหินกาบด้วยนะคะ ซึ่งสุดไปถึงยันฝ้าเพดานเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ของมุมนี้ค่ะ ขอบหน้าต่างโดยตกแต่งด้วยบัวสีขาวนะคะ
และก็เป็นขอบหน้าต่างมีเนียมสีขาว ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กระจกสีดำสวยมากๆเลยค่ะมุมนี้
ค่ะและในส่วนของฝ้าด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้านั่นเองค่ะ และระแนงนะคะ จะทาด้วยสีเทานะคะ เป็นระแนงเทา ตัดกับขอบเหล็กสีดำนี่สวยงามมากเลย และในส่วนของประตูหน้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ สามารถเลื่อนได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ และลองมาชมภายในบ้านกันได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องรับแขกจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ และ จะเป็นในทรงตัว L นั่นเองนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนั่นเองค่ะ และขนาดของฝั่งแรกของเรานะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็ยังตกก็ยังมีหน้าต่างนะคะ แบบสวิงนั่นเองนะคะ นี่แบบนี้เลย มาในสองฝั่งนี้เป็นในส่วนของฝั่งโรงรถค่ะ จะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนบัตรวันเวย์นั่นเองค่ะ
ซึ่งประตูและหน้าต่างจะเป็นมีเนียมสีขาวนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับกระจก ฟิล์มสีดำไหมคะ
ใช่ค่ะ ฟิล์มสีดำกรองแสงนะคะ
ค่ะ
ถนอมสายตาได้ดีเลยนะคะ
โดยฝ้าหลุมนะคะจะเป็นฝ้าหลุมสีเทานะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์รอบฝ้าเลยนะคะ โดยไฟนะคะจะตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี นะคะ สั่งการด้วยรีโมท ฉลาดและทันสมัยมากเลยค่ะ
สวยงามมากๆเลยแล้วกระเบื้องล่ะคะ
ในส่วนของกระเบื้องนะคะ ทั้งตัวบ้านเลยนะคะ จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนั่นเองค่ะ
ผนังของห้องก็เป็นสีขาวควันบุหรี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ผนังห้องเป็นสีขาวคอนบุรี
กันเปื้อนรอบห้องนี้เป็นสีอะไรคะ
สีเทาค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะหลังนี้
แล้วค่ะ และต่อไปเราไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องแรกกันได้เลย ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูเมลามีนลายไม้นะคะเซาะร่องดำนั่นเองค่ะ ลูกบิดจะเป็นลูกบิดก้านโยกนะคะ
เอ๊ะประตูเมลามินตัวนี้เขาเรียกว่าสีโอ๊กหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นประตูสีโอ๊กนั่นเองค่ะ
เป็นตัดสีน้ำตาลน้ำตาลขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นลูกบิดก้านโยกนะคะ
ค่ะ และภายในห้องนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะคะ โดยจะมีหน้าต่างด้านหน้าบ้านนะคะ จะเป็นหน้าต่างแบบเปิดตรงกลางนะคะ
บานเลื่อนตรงกลาง
ใช่แล้วค่ะ บานตรงกลางแบบนี้เลย ชมวิวด้านหน้าบ้านได้อย่าง สะดวกแล้วก็สวยงามมากนะคะ แบบนี้ นี่ อ่าและในส่วนของข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบกระจกบานเลื่อนแบบวันเวย์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเลื่อน ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เป็นการเลื่อนสลับกันนะคะ
ใช่ค่ะเลื่อนสลับกันนี้
ผนังห้องก็ทาสีเดียวกันเหมือนตัวบ้าน
ใช่ค่ะทั้งตัวบ้านเลยรวมถึงฝ้าเพดานนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลท์ฝังฝ้านั่นเองค่ะไปแล้วค่ะสวยงามมากเลย และต่อไปเราไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องที่สองได้เลยค่ะ ในส่วนของประตูห้องนอนที่สองก็จะเหมือนกันนะคะ จะเป็นประตูเมลามีนลายไม้นะคะ และภายในห้องนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรเหมือนกันค่ะ โดยผนังโดยฝ้านะคะจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลท์ของฝ้าทั้งหมดสี่ดวงเลย และในส่วนของฝั่งนี้นะคะ จะเป็นหน้าต่างของฝั่งข้างบ้านนั่นเองค่ะ จะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนนะคะ นี่เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ
แต่ตัวนี้จะเป็นเลื่อนวันเวย์ใช่ไหมคะทั้งสอง
ใช่ค่ะเป็นเลื่อนวันเวย์ทั้งสองฝั่งเลย เป็นฝั่งข้างบ้านและฝั่งหลังบ้านนั่นเองค่ะ นี่
ซึ่งขอบหน้าต่างทุกบานนะคะจะเป็นมิเนียมสีขาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และกระจกก็จะคล้ายๆติดฟิล์ม
และ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะอ่าเรามาชมห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ และประตูห้องน้ำนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะ นี่ห้องน้ำสวยมากเลย เรามาชมภายในกันได้เลยค่ะ ขนาดของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่สองคูณสองจุดห้า เมตรนะคะ โดยภายในห้องน้ำทางเราก็ได้ติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆให้เราเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะคะ อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ รวมถึงเครื่องอาบน้ำอุ่นนะคะ ชุดฝักบัวก๊อกน้ำทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วนะคะ และยังมีฉากกั้นแบบลดระดับนะคะ แบ่งห้องน้ำและห้องส้วมให้ด้วยนะคะ รวมถึงกระเบื้องนะคะ พื้นนะคะจะ แบ่งพื้นเปียกและพื้นแห้งให้ด้วยค่ะ
ขนาดของกระเบื้องในห้องน้ำนี่ใช้เป็นตัว สี่สิบคูณสี่สิบ เซนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นกระเบื้องแบบด้านนั่นเองนะคะ กันลื่นได้ดีเลยนะคะ
ลายสวยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วรวมถึงอ่างนะคะ อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สไตล์คลาสสิกมากนะคะ
มีการติดตั้งกระจกให้ด้วยเรียบร้อย
ค่ะ จะเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จนะคะ มีตัวมีตู้เก็บของด้านล่างให้ด้วยนะคะ เป็นแบบปิดเปิดนั่นเองค่ะ สามารถ และในส่วนของฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเชลฟ์วางสบู่วางอุปกรณ์การอาบน้ำนะคะ ติดตั้งแบบติดผนังให้เลยนะคะ เป็นเป็นเชลฟ์สำเร็จนั่นเองนะคะ และยังมีที่ดูดอากาศนะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ รวมถึงฝักบัวนะคะ ก็จะเป็นฝักบัวเล็กใหญ่นะคะ ตามความถนัดการใช้งานได้เลยนะคะ ของผนังห้องน้ำนะคะ จะเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ยังมีที่แขวนผ้าขนหนูด้วยแขวนผ้านะคะ
ผนังก็จะเป็นผนังสีขาวนะคะตัดด้วยลายสีดำด้านหลังชักโครกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าแล้วต่อไปนะคะเราไปชมกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยค่ะตามมาเลย ไปเราไปชมกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยนะคะในส่วนของประตูห้องครัวจะเป็นประตูกระจกแบบ สวิงหรือว่าแบบผลักนั่นเองนะคะซึ่งสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยอ่าแบบนี้เลยค่ะ
จะดันเข้าหรือดึงออกก็ได้
ใช่แล้วค่ะตามมาเลยค่ะ และขนาดของห้องครัวของเรานะคะขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะคะโดยจะเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จนั่นเองนะคะติดตั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานชุดเตาแก๊สนะคะรวมถึงที่ดูดอากาศดูดควันนั่นเองนะคะให้แล้วเรียบร้อยค่ะติดตั้งแบบเตาแก๊สแบบสำเร็จติดกันกับเคาน์เตอร์เลยนะคะ
เคาน์เตอร์นี่ปูกระเบื้องลายหินอ่อนแบบเงาไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
สีเทาเนาะสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของครัวนี้ก็คือเป็นทรงครัวไทยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว แอล นะคะมีตู้เก็บของด้านล่างด้วย
ค่ะ
โอเคค่ะลองเปิดตู้ให้ดูหน่อยค่ะ
นะคะสามารถเก็บของได้เยอะเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นตัว เหมือนทรง L นะคะเป็นตัว L นะคะ รอบนี้เลยนะคะและยังมีหน้าต่างให้สองฝั่งนะคะจะเป็นหน้าต่างฝั่งโรงรถและฝั่งหลังบ้านนั่นเองค่ะ และรวมถึงฝ้าเพดานนะคะด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบเหมือนกันเลยฝังด้วยไฟดาวไลน์สองฝ้านะคะ
และตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดไปยังโรงรถใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมโรงรถเดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันก่อนและพิเศษของห้องครัวนี้นะคะก็ยังมีห้องน้ำในตัวอยู่ในฝั่ง ห้องครัวด้วยนะคะจะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะ
Wow.
อ่ามาภายในห้องน้ำกันได้เลยค่ะขนาดของห้องน้ำนะคะก็จะเท่ากันขนาดอยู่ที่สองคูณสองจุดห้า เมตรนะคะ มาชมภายในห้องกันได้เลยค่ะภายในห้องนะคะก็ยังติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆให้เราเรียบร้อยเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นชักโครกชุดฝักบัวนะคะเครื่องอาบน้ำอุ่นนะคะอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะแล้วก็รวมถึงกระจกนะคะและยังมีตู้เก็บของด้านล่างให้ด้วยนะคะจะเป็นเคาน์เตอร์แบบสำเร็จนะคะ นี่ตู้เก็บของปิดแบบปิดเปิดนั่นเองค่ะ
เหมือนเคาน์เตอร์นี้จะใหญ่กว่าห้องเมื่อครู่ไหมคะหรือเท่ากันคะ
ขนาดเท่ากันค่ะแต่ว่าจะแตกต่างคืออ่างนะคะอ่าง อาจจะเป็นสีจะเป็นลายหินอ่อน
สีดำ
สีดำนั่นเองค่ะสวยงามมาก
เมื่อครู่เป็นหินอ่อนสีขาวใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะรวมถึงพื้นนะคะก็ยังแบ่งเป็นเปียกและพื้นแห้งให้ด้วยนะคะอ่าเป็นฝั่งของห้องส้วมและห้องน้ำนะคะจะแบ่งด้วยฉากกั้นแบบลดระดับนั่นเองนะคะรวมถึงชุดฝักบัวทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยจะเป็นชุดฝักบัวเล็กและใหญ่นะคะ ชุดก๊อกน้ำนะคะและด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะฝังด้วยไฟดาวไลน์สองฝ้าหนึ่งดวงนั่นเองค่ะ
แล้วก็มี ที่ระบายอากาศใช่ไหมคะนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถดูดกลิ่นออกได้
อันนี้ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อผ้านะคะ มีการปูกระเบื้องทั่วทั้งห้องน้ำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับห้องน้ำเมื่อครู่เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไปเราไปชมกันต่อที่โรงจอดรถได้เลย ซึ่งจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับฝั่งห้องครัวนะคะ
โรงจอดรถคือสามารถเดินทะลุห้องครัวก็ได้หน้าบ้านก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า
ไปค่ะเริ่มจากประตูห้องครัวเลย
ในส่วนของประตูห้องครัวนะคะ จะเป็นประตูไม้นะคะ ทาด้วยสีขาวลูกบิดกันยกนั่นเองค่ะ โดยทางขึ้นลงนะคะ ก็จะมีบันไดสามขั้นนะคะ
แต่นี้จะเป็นกระเบื้องขนาดเล็กนะคะ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนั่นเอง เป็นแบบด้านนะคะปูบริเวณโรงจอดรถใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และขนาดของที่จอดรถนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณเจ็ด เมตรนั่นเองค่ะ โดยรอบเสานะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยหินกาบนะคะ สวยงามมากเลยในส่วนมุมที่จอดรถนะคะ
ค่ะ
ตกแต่งด้วยไฟกิ่งนั่นเองค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย
ทั่วบ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และยังในส่วนของระแนงนะคะ ก็จะเป็นสี
สีเทาค่ะ
ค่ะตัดกับขอบเหล็กสีดำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ด้านบนนะคะจะเป็นคานสีเทาเหมือนกันนะคะ ตกแต่งด้วยคานสีเทาสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โรงจอดรถก็กว้างนะคะ บันไดขึ้นลงนะคะ มีหน้าต่างรอบเลย
ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ จะเป็นของมุมหน้าบ้านนั่นเองค่ะ จะเป็นอาจจะตกแต่งด้วยหินกาบนะคะบริเวณกลางตรงหน้าต่างเลยนะคะเป็นตกแต่งด้วยหินกาบนะคะ ด้านบนนะคะ ยังตกแต่งด้วยไม้ฝาเชล่านะคะ ตัดกันกับสีขอบบัวสีขาวนี่ได้สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมรอบบ้านกันได้เลยค่ะมาในส่วนของรอบบ้านเลยค่ะ
และเช่นเคยนะคะ บริษัทคมสันรับสร้างบ้านนะคะ มีบริการเทพื้นซีเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเทพื้นซีเมนต์นะคะ
ค่ะ
ห่างจากตัวบ้านหนึ่งเมตรนะคะ ให้ฟรีทุกหลังเลยนะคะ มา
เรียกได้ว่าบริการแบบประทับใจมากๆเลยค่ะแต่ละหลัง
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างบ้านของเรานะคะ ในส่วนของห้องนอนห้องแรกนั่นเองนะคะ มาค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ
ผนังนี่ทาสีอะไรนะคะ
ผนังจะทาด้วยสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีเทาเข้มนั่นเองค่ะ รวมถึงบัวนะคะ จะทาด้วยบัวสีขาวนะคะ ตัดด้วยเทาเข้มเหมือนกัน หนังกันเปื้อนนะคะด้านล่าง มุมเสานะคะจะทาด้วยสีเทาสีเข้มนะคะตัดด้วยสีตัวบ้านสีเทาอ่อนนะคะมุมนี้ก็จะเป็นในมุมของ ห้องที่สองซึ่งจะอยู่ของฝั่งหลังบ้านนะคะ ขนาดกว้างและสวยมากเลย นี่ รวมถึงด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝ้าเรียบตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้าเหมือนกันค่ะติดตั้งไฟให้รอบบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประปาไฟนะคะทางเราก็ได้ติดตั้งเข้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมอยู่เลย นะ
มีบริการเดินระบบให้เรียบร้อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณตรงห้องครัว
ลง ห้องครัวค่ะ
เมื่อครู่นะคะ ซึ่งบันไดที่ขึ้นนะคะก็จะมีขนาดเล็กน่ารักดีนะคะตรงนี้ สามขั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะและก่อนที่จะจบการรีวิวในวันนี้เราไปฟังเสียงจากเจ้าของบ้านกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาจากบริษัทคมสันรับสร้างบ้านนะคะจะมาส่งมอบบ้านให้เจ้าของบ้านในวันนี้นะคะอยากให้เจ้าของบ้านแนะนำตัวเองแล้วก็บอกว่าตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนคะ
ชื่อบีมนะคะบ้านกรีนค่ะ
ตำบลหนองจบก
ตำบลหนองจะบกค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะอันนี้เจ้าของบ้านตัวจริงเลยใช่ไหมคะ ดูยังเด็กอยู่เลยโอ้โหเก่งมากเลยนะคะที่ได้สร้างบ้านในวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะความรู้สึกที่จะได้รับมอบบ้านในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็บ้านสวยถูกใจมากค่ะ
งบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เก้าแสนหกหมื่นบาทค่ะ
ค่ะในงบก่อสร้าง เก้าแสนหกหมื่น บาทกับบ้านที่คุณบีมได้รับในวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
คุ้มค่าแล้วก็แบบว่าเกินคุ้มอะค่ะ สวยถูกใจ
สวยถูกใจมากเลย
แล้วก็ช่างดีทุกคนทำงานเนี้ยบอะค่ะ
ทีมที่เข้ามาคือโอเคใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ทำงานดีแล้วก็ทำแบบไวอะค่ะ
ค่ะไปเจอบริษัทคมสันที่ไหนคะ
เจอตอนแรกเจอใน TikTok ค่ะ แล้วก็ไปส่องในเพจคมสันรับสร้างบ้าน แล้วก็เห็นแบบว่ารีวิวอ่านรีวิวเยอะอะค่ะ ก็เลยแบบ เลือกเลย
เลือกเลยใช่ไหมคะพอได้เลือกใช้บริการแล้วก็รู้สึกประทับใจใช่ไหมคะ
ว้าว ค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ค่ะ ในสุดท้ายนี้มีอะไรอยากติชมเกี่ยวกับการให้บริการในครั้งนี้บ้างไหมคะ
ติติชมแทบไม่มีที่ติเลยค่ะ
ถ้าไม่มีที่ติเลย
ค่ะ แล้วก็สวยถูกใจมาก มีแต่คนชมว่าแบบบ้านสวย
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะอยากให้คุณบีมแนะนำถึงคนที่กำลังมองหาทีมช่างรับสร้างบ้านนะคะอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
แนะนำช่างคมสันเลยค่ะ บริการดีถูกใจแล้วก็บ้านสวย ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะบริษัทคมสันขอขอบคุณเจ้าของบ้านในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบริษัทคมสันรับสร้างบ้านด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีบ้านในฝันนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า นะคะ ช่างคมสันยินดีให้บริการค่ะวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย